ละครสั้น FC เรื่องเพื่อนรักเพื่อนแค้นตอนที่ 6 มาแล้วจ้า หลังจากที่แม่ของไมมินกลับมา เธอเศร้า เธอรู้สึกเสียใจ เธอร้องไห้ และนึกถึงอดีตเก่าๆ ที่ผ่านมาของเธอ นี่ติ๋ม ฉันมีเรื่องจะบอก อยากจะฟังหรือเปล่า เฮ้ยนี่ ฉันเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว เธอก็น่าจะรู้นี่นา ฉันเปลี่ยนเป็นคิตตี้ คิตตี้ คิตตี้ เรียกสิ ถ้าเธอยังเรียกชื่อเดิมฉันอีก ฉันจะไม่คุยด้วยแล้วนะ จริงๆ งอนบีได้ คิตตี้ก็คิตตี้สิ ช่างมันเถอะ อันนั้นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือตอนนี้ ฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้วนะ ฉันอาจจะสารภาพรักเร็วๆนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเธอเป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยนะจ๊ะ เพื่อนสุดที่รัก ตื่นเต้นมากเลย ไปก่อนนะ ไว้เจอกัน ช่วงนี้ฉันไม่ว่างนะจ๊ะ puppy love ไปนะ มีคนที่ชอบอย่างนั้นนั่นเหรอ ใครกันนะ อย่างนี้ต้องตามไปสืบ ฉันจะได้รู้ว่า เธอชอบใคร จะได้เอามาล้อให้เข็ดไปเลย เฮ้ย อยู่ไหนนะ นั่นไง อยู่นั่นเอง คนที่เธอชอบ อยู่ตรงไหน ฉันจะรู้จักไหมนะ เอ๊ะ อย่าบอกนะ ว่าเธอชอบ ไม่สิ เธอจะชอบได้ยังไง ในเมื่อ ฉันก็ชอบเหมือนกันนี่นา ไม่จริงอ่ะ เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย
เอาเร็วๆสิสุดหล่อวิ่งหน่อย เห็นสาวเป็นยืนตะลึงเลยนะ ว่าแต่มีสาวต้องสองคนมายืนรอ ไหนชอบคนไหนแล้วนะฮะ โห เนื้อหอมไม่เบาเลยเพื่อนเรา
ไม่ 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 ฉันจะไม่ยอมเสีย คนที่ฉันชอบให้กับเธอเหมือนกัน ในเมื่อฉันก็ชอบเหมือนกันนี่นา ทำยังไงดีเนี่ย เธอบอกว่าเธอจะสารภาพรักกับเขาเหรอ ฉันต้องชิงสารภาพรักก่อน เฮ้ย จะทำยังไงดีเนี่ย ทั้งสามคนเป็นเพื่อนสนิทกัน ทำให้การพูดหรือการบอกรักเป็นเรื่องที่ยากมาก โอ้โห มากินไม่รอเลยนะเธอสองคนเนี่ย ดูสิ กินเยอะ อ้วนอย่างกระตุ่มแล้วนะ อ้วน แล้วรักหรือเปล่าล่ะหึชอบหรือเปล่า ชอบผู้หญิงอ้วนหรือเปล่า จะบ้าหรือไง ใครจะไปชอบคนอ้วน เออ พูดเยอะเลย กลับบ้านแล้ว กลับพร้อมกันหรือเปล่าหึ ไป กลับบ้านกันดีกว่า กลับพร้อมไม่พร้อมก็เรื่องของเธอและ ฉันกลับก่อนแล้วนะ เออ จริงสิ เธอไปส่งคิตตี้เขาหน่อยละกัน บ้านเขาอยู่ไกลกว่าตั้งเยอะ เจอกันพรุ่งนี้นะ เข้าใจหรือเปล่า กลับดีๆล่ะ ไปคิตตี้ ฉันจะพาไปส่งบ้านก่อน ขอบคุณนะ ที่จะพาไปส่งบ้านน่ะ เฮ้ย เกรงใจจังเลย อยู่กันคนละที่แท้ๆ ถ้ารู้อย่างนี้ ฉันให้แม่มาซื้อบ้านแถวพวกเธอดีกว่า จะได้กลับพร้อมกัน3 คน เอาสิ ไปส่งคิตตี้มาแล้วเหรอ ก็ดีนะ มาช่วยฉันติวเลขหน่อย ฉันทำไม่ได้ ใกล้สอบแล้วด้วย ก็ได้ ฉันจะช่วยติว แต่ว่าเธอต้องทำขนมให้ฉันกิน โอเคป่ะ ได้เลย เห็นหน้าตาฉันแบบเนี้ยทำขนมอร่อยน่าจะบอกให้ จะกินอะไร ว่ามาเลย ฉันจะทำให้ทุกอย่าง อ้าว คิตตี้ ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ พอดีเพิ่งคิดขึ้นได้น่ะ ว่าฉันอยากจะติวเหมือนกัน ถ้ายังไงวันนี้ขอนอนค้างบ้านเธอแล้วกันนะ ก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะไปะติวหลายคนจะได้สนุก เดี๋ยววันนี้เราไปดูหนังนะ ฉันเลี้ยง โอเคป่ะ ไปไหมนายเลี้ยง ฉันก็ต้องไปอยู่แล้วสิ อ้าว คิตตี้ มาจากไหนเนี่ย พอดีว่าไม่มีอะไรทำนะจ๊ะ แล้วนี่จะไปไหนกันเหรอ ฉันไปด้วยคนนะ พอดีพวกเราจะไปดูหนังกันอะ ไปสิ ปะ ดูหนัง ว่าแล้วนี้ดูเรื่องอะไรเหรอ โอ้โห ดูหนังสยองขวัญด้วยเหรอเนี่ย น่ากลัวจัง ถ้ากลัวก็หลับตาได้นะ คิตตี้ เฮ้ย หนังสนุกจริงๆเลย ไม่ได้ดูอย่างนี้มานานแล้วเนี่ย ว่าหรือเปล่าปะกลับบ้านกันดีกว่า ง่วงนอนแล้วโอ้ย วันนี้ไปส่งฉันหน่อยนะ ก็ได้ไปเดี๋ยวฉันไปส่งเอง ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆนะ ฮึม อย่าให้เป็นอย่างที่ฉันคิดเลย ไม่อย่างนั้น เรามีคู่แข่งแน่ เฮ้ยเอาไงดีเนี่ย พรุ่งนี้ก็วันวาเลนไทน์แล้ว ฉันต้องสารภาพรักก่อนให้ได้
ถ้ายังไงฉันกลับแล้วนะ เข้าบ้านได้แล้ว
ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม นายมีคนที่ชอบหรือยัง หืแฟนอะมีไหม
ถามอะไรบ้าๆ เธอก็เห็นนี่ ว่ายังไม่มีสักหน่อย
ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้ ถ้ามีคนสารภาพรักกับเธอล่ะ เธอจะว่ายังไง
ถ้าพรุ่งนี้ใครมาสารภาพรักกับฉันก่อน ฉันก็จะถือว่าคนนั้นเป็นแฟนฉันก็แล้วกัน
และคนที่มาโรงเรียนเป็นคนแรก และได้สารภาพรักกับเธอ ก็คือฉันเอง เพื่อน กับความรัก บางทีเราก็ต้องเลือก มันก็ช่วยไม่ได้นี่นา ที่ฉันก็รักเขามากเหมือนกัน พอๆกับเธอ บางทีฉันก็อิจฉาเธอเหมือนกันนะ ที่เธอกับเขาสนิทกันขนาดนี้ แต่เขาก็เลือกฉันแล้ว เฮ้ย เราเลิกงอแงสักทีเถอะ ยังไง เราก็แต่งงานกับเขาแล้วนี่นา มีลูกด้วยกันตั้งหนึ่งคน และยายนี เขาก็แต่งงาน มีลูกแล้ว เราจะมัวนั่งหึงทำไมเนี่ย เฮ้ย ประสาทจริงๆเลยเรา ไม่มีอะไรหรอกน่าไม่มีอะไร